สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน การเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมการฝึกทักษิณ 12 ในปีพุทธศักราช 2512 เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เรือตรีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาทอดพระเนตรการฝึกยกพลขึ้นบกของกองทัพเรือที่หาดบ้านทอนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงร่วมในการฝึกทักษิณ 12 ในวันนั้นทั้งสองพระองค์ทรงเครื่องแบบฝึกทหารนาวิกโยธินซึ่งเป็นชุดเขียวแขนยาวกระเป๋าด้านซ้ายปักนาวิกโยธิน และทรงสะพายพระแสงปืน M16 ประทับที่รถสะเทินน้ำสะเทินบกพระที่นั่ง LVT-4 หมายเลข 101 เสด็จพระราชดำเนินนำทหารนาวิกโยธินยกพลขึ้นบก จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปทอดพระเนตรการฝึกตามเส้นทางเข้าโจมตีข้าศึกสมมุติ ด้วยความสนพระทัยยิ่ง ในวันที่ 2 สิงหาคม 2512 จากวันมหาปิติของกองทัพเรือนี้เองทำให้กองทัพเรือมีแนวคิดที่จะจัดตั้งหน่วยกำลังทหารนาวิกโยธินขึ้นที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งก็คือค่ายจุฬาภรณ์ ซึ่งถือเป็นมิ่งขวัญของทหารนาวิกโยธินและชาวจังหวัดนราธิวาสทุกคน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพเรือ